ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ครับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยครับผมจะพาพี่น้องมาติดตามครับผมรัฐบาลไทยของพ่อแต้มครับพี่น้องครับล่างอย่างเดียวครับผมครับเลขล่างพ่อแต้มเนาะครับเนาะครับงวด 8 กับ 9ครับผม8 9พ่อแต้มกับฟัน8 กับ 9ครับพี่น้องครับเลขนี่ถือว่าเก่งครับงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะครับตามสูตรของพ่อแต้มเพิ่นก็เป็นนักคำนวณอยู่แล้วครับพี่น้อง FC จะรู้ดีเนาะครับเนาะครับพ่อแต้มลองสูตรใหม่ครับ สูตรที่เคยเดินดีเข้าเต็มๆเลยครับพี่น้องอ่ะจังใดก็มาเบิ่งกันเนาะครับเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมเด้อพี่น้องครับท่านใดบ่ทันกดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ครับกับแนวทางเนาะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยลาวพัฒนาครับผมแม้กระทั่งหวยหุ้นครับพี่น้องสามารถคอมเมนต์เข้ามาหาบ่าวแหลมได้เนาะพี่น้องครับสนใจครับผมหวยหุ้นตัวใดครับผมครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับพี่น้องหรือจะแอดไลน์เข้ามาอยู่ในกลุ่มก็ได้ครับผม ID ไลน์ 0909839601 ครับผมบ่าวแหลมพารวยครับผมยินดีต้อนรับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับเข้าฟรีครับพี่น้องครับเข้าฟรีเนาะครับเนาะครับท่านใดมีความสนใจก็อย่าลืมแอดไลน์เข้ามาเด้อครับผมอ่ะไปรอเบิ่งแนวทางกับพ่อแต้มเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวเราสิเกิน
นะครับพี่น้อง อันนี้คืองวดที่ผ่านมานะครับเนาะ
อันนี้หลักสิบงวดนี้เขามา
ครับหลักสิบ
34งวดแล้วนี่
เข้ามาเรื่อยๆเลยครับพี่น้อง
งวด89ก็มานำกัน
ครับงวด 8 9
งวดนี้ 245นี่
2 4 5ก็มา2นะครับเนาะ
มา21
ครับอันนี้ก็ครับเข้า 21เลยครับพี่น้อง
1 นี่
ครับอ่ะงวดนี้ก็มาตามกันเบิ่งครับผม
ที่เท่าไหร่
วันเสาร์ที่
20เนาะ
20
วันเสาร์ที่20พี่น้องกรกฎาคม2567เนาะพี่น้องเนาะครับมื้อนี้พ่อแต้มสิพามาตามเลขรัฐบาลไทยนะครับพี่น้องเด้อล่างอย่างเดียวนะครับ ครับงวดวันที่16กรกฎาคม2567เนาะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยเฮาออก367 336เลขล่างก็ออก21เนาะพี่น้องเนาะส่วนเลขหน้าครั้งที่1นะพี่น้องเด้อ331หน้าครั้งที่2 011ท้ายครั้งที่2ท้ายครั้งที่1 421ท้ายครั้งที่2 8618พี่น้องมื้อนี้พ่อแต้มเป็นยังบ่ผิดบ่ถูกพี่น้อง
เป็นธรรมดามื้อนี้วันพระตัว
วันพระบ่ <laughs> อยู่กับบ่าวแหลมพี่น้องเว้าแซวกันอยู่นี่
วันพระให้เราระมัดระวัง
<laughs> บัดนี้พ่อแต้มสิพามาเบิ่งสูตรเด้อพี่น้องเด้อสูตรเก่างวดที่ผ่านมาเนี่ยพ่อแต้มออก9กับ0เนาะพี่น้องเนาะ9กับ0บ่มาเลยจักกระโตนะครับที่จริงแล้วสูตรนี้มันเป็นสูตรใหม่นะครับมาเบิ่งสูตรเก่าพี่น้องบัดนี้เอาหลัก10ก่อนนะพี่น้องเด้อนี่ครับเลขสูตรนี้เก่งนะครับหลัก10ล่างงวดที่ผ่านมาก็8 8 9มานำกันครับงวดเมื่อกี้งวดที่ผ่านมามันได้2 4 5พอแต้มไปเอา9กับ0งวดนี้มันได้0 2 3นะพี่น้องเด้อสูตรนี้เดี๋ยวพอแต้มเขียนไว้0 2 3เบิ่งมันกันไปจักหลายๆสูตรจักหน่อยพี่น้องหลัก10เด้อพี่น้องเด้อ 0 2 3นะครับ พ่อแต้มจะเอาหลัก 10ก่อน บัดนี้พ่อแต้มมีสูตรหนึ่งอีกหลัก 10เพื่อกัน นี่ครับ งวดที่ผ่านมา 0 1 2 2 1 มานำกันพี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่ก็หลัก 10เพื่อกันนะครับ 2 1 มานำกัน งวดนี้มันได้ 0 1 2 หลัก 10ได้พี่น้องเด้อนี่ หลักหน่วยเฮาบ่ว่ากัน สูตรที่มันเข้าอีกพี่น้อง สูตรนี้ 2112 มานำกันนะครับ งวดนี้มัน 6 8 9 เอาไว้นี่ก่อน ครับ สูตรนี้งวดที่ผ่านมา 6 7 1 กับมา 1 งวดนี้ 5 6 0 5 6 0 นะครับ 560 พี่น้อง ไปเบิ่งอีกนะครับ สูตรนี้งวดนี้เมื่อกี้มันหลุด 5 กับ 7 หลุด งวดนี้มันได้ 0 กับ 2 พอเตรียมบ่เอาดอก มันหลุด ครับ อันนี้ 561 กับมา 1 งวดนี้ได้ 450 4 5 0 450 พี่น้อง หลายสูตรที่เข้านะครับ สูตรนี้ก็ 901 กับมา 1 งวดนี้ 012 0 1 พ่อแต้มจะเอาซ้ำนี่พี่น้อง มันที่จริงมันเข้าหลายสูตร ของพ่อแต้มเข้าหลายสูตรอยู่
แสดงว่าเด่นคักแม่นศูนย์เนาะ
อันสูตรนี้มันไปบนเห็นปะ 3 กับ 6 มานำกัน ออก 36 เลย ครับ งวดนี้ 714 พ่อแต้มบ่เอาดอก มันไปบนแล้ว ครับ สูตรเก่งๆ สูตรนี้ก็ 901 กับมา 1 เห็นบ่ครับ สูตรนี้ก็ 901 ได้ตัวเก่าอีก 901 9 0
เอาทั้งหมดหกสูตร
1 ตัวนี้สูตรนี้มันเพิ่งเข้ามาแล้ว 5-6 งวดแล้วพี่น้องนี่ อันนี้จะเป็นหลักหน่วย แต่ว่าพ่อแต้มสิไปเบิ่งในสูตรในล็อกไง ครับ อันนี้ก็ 2 4 5 0 2 3 มันหลายแล้วพี่น้อง 0 2 3 นี่ก็ อันนี้บ่เข้ามันไปบนนะครับเนาะ 0 2 3 0 2 3 มันหลายสูตร เอาละ ซ้ำนี่ละพี่น้องเนาะ ซ้ำนี่ก็พอแล้ว วันนี้พ่อแต้มสิพามานับเบิ่งพี่น้อง เอาเริ่มจากศูนย์นะพี่น้องเด้อ ศูนย์นี่มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สูตร
ตัวอื่นเบิ่งอยู่บ่ฮะ
หก
<laughs> มันมาหมดแล้วไหม
เอ้า ศูนย์ ห่วย โอ้ ศูนย์เนาะ
ครับ
บัดนี้ศูนย์นะ หนึ่งนะครับเนาะ หนึ่งนี่มีหนึ่ง มีสอง มีสาม สามถือว่าหน่อยพี่น้อง บัดนี้สอง หนึ่ง สอง
สาม
สาม ทอกัน บัดนี้สาม
หนึ่ง
หนึ่ง
ครับ มีแต้มเดียว
หนึ่ง สี่บ่ สี่มีหนึ่งเนาะ
ครับ
ห้ามี
สอง
หนึ่ง สอง หกบ่มี หกมีหนึ่ง
มีหนึ่ง
เจ็ดบ่มี
ครับ
แปดบ่มี มีแต่เก้าเก้ามีหนึ่ง
ครับ เก้ามีหนึ่ง
ฉะนั้นแล้ว ฟันที่ศูนย์ตัวเดียวหลักสิบพี่น้อง ตรงๆ ไม่ต้องกลับงวดนี้นะครับ มา พ่อแต้มสิเอาเลย
สายวิ่งสายรูดบ่ควรพลาดกันเนาะครับเนาะ ครับ
ฟันเลย สำหรับ ศูนย์ตัวเดียวเลยงวดนี้
ศูนย์ตัวเดียวนี่ฟันได้เลยครับพี่น้องครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนาะครับเนาะ ครับ ชนกัน เอามาหกสูตรครับ กะเข้าทั้งหกสูตร จริงๆ มีหลายสูตร แต่กะชนศูนย์กันทั้งหมดเลยเด้อพี่น้อง
วันที่ 1 เนาะ บ่าวแหลม
ครับผม
1 2 5 6 7 พ่อแต้มต้องเขียนรัฐบาลไทยนำพี่น้อง เพราะว่าพ่อแต้มมันมีทั้งเลขลาว เพื่อจะบ่เป็นการสับสน ล่างพี่น้อง หลัก 10เด้อพี่น้อง สูตรหลักๆ ของพ่อแต้มคือมี 0 2 3 นี่คือหลัก 10 พี่น้อง แต่ว่าเมื่อกี้เราคัดกันแล้วเนาะครับเนาะ 0 ตัวเดียวพี่น้อง งวดนี้มั่นใจได้อพี่น้องเด้อ จัดเลยนะครับ บัดนี้ 0 สิมี 0 หยังบัดนี้ งวดเมื่อกี้นี่ 2 มันว่าบ่แหลม
ครับ
เห็นบ่ 20 21 เห็นบ่
ครับ
หลัก 2 มี 21 เข้า 21 ตรงๆ เลย
ตรงๆ เลยเนาะ
เออ งวดนี้ 0 สิมี 0 หยังบัดนี้ 01 02 04 06 03 08 05 07 นะครับ บัดนี้พ่อแต้มสิเอา บ่เอาเบิดคู่โตพี่น้อง พ่อแต้มสิตัดออก
ครับ คันผู้ใดได้เบิด แคปหน้าจอไว้
เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
ครับ แคปไว้ หลัก 0 ครับพี่น้อง
หลัก 0 01 02 04 06 03 08 05 07 นะครับ พ่อแต้มสิบ่เอา 01 กับ 03 ที่เหลือเอาเบิดนะครับ เอาเลยพี่น้อง 02 ออก 01 ซะเด้อ 02 03 บ่เอาพี่น้อง 04 05
เด้อพี่น้อง ของแท้ครับ ของแท้ต้องมีเสียงไก่นะครับเนาะ
05 06
ไก่เติบเด้อพี่น้อง มันแฮงเสียงดัง
ของแท้ต้องมีไก่ฮ้อง ครับ บาดนี้มี 0 05 06 07 08 พี่น้อง เอาแค่นี้ สี่ ห้า หกชุด ครับ พ่อแต้มเน้นๆ ให้เบื้องต้นนะพี่น้องเด้อ เน้นให้07กับ08พี่น้อง ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ
ตรงๆไม่ต้องกลับ ครับ พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับผม มื้อนี้บ่าวแหลมถือเอาอยากให้พี่น้อง FC เห็นชัดๆกัน ครับ จากเบื้องสถิติของสูตรแล้วมั่นใจครับพี่น้อง
มั่นใจครับงวดนี้มั่นใจนะพี่น้องเด้อตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ
งวดนี้
เข้าตัวกลับถือว่าผิดบ่าวแหลม
ครับผม
ครับเอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อบานนี่ ครับวันที่1สิงหาคม2567นะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยพ่อแต้มล่างอย่างเดียวได้พี่น้องเด้อล่างวิ่งแต่ว่าหลัก10มันจะมี0 0 2 3หลัก10นะครับแต่ว่าเฮาคัดกันแล้วเมื่อกี้คือเด่นที่0ตัวเดียวครับ02 04 05 06 07 08พ่อแต้มเน้นให้07กับ08พี่น้อง นะครับเพราะว่าหลักหน่วยมันได้7กับ8ที่เฮาเบิ่งกันอยู่หันเนาะพี่น้องเนาะหรือว่า FC มัก02 04 05 06ก็เอานะครับ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับแต่งวดนี้พ่อแต้มมั่นใจนะครับ เพราะว่าอยากให้ FC โศกๆมันๆกันนะครับ เอาฉะนั้นเราอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดก็อย่าลืมไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ครับ สำหรับพี่น้อง FC ที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่นะครับเนาะ แคปหน้าจอกันเอาไว้แล้วก็อย่าลืมกันเด้อพี่น้อง กดติดตามไว้ครับผม ขอให้พี่น้องโชคหมานปังๆ กันทุกผู้ทุกคนครับผม กับรัฐบาลไทยของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ล่างอย่างเดียวครับผม ตรงๆ ไม่ต้องกลับครับผม บ่าวแหลมขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับผม